พี่น้องคะ จบไปแล้ว เสร็จสิ้นไปแล้ว สงวันปีใหม่ไทย วันไหล เสียงวิหก จบไปอย่างเย็นชุ่มฉ่ำอย่างสวยงาม มีการทำบุญ มีการให้เงินคืนสู่สังคม กิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมเพื่อความสนุกสนาน แต่มีคืนสังคมด้วยสำหรับพ่อจ๋า ผู้นำเสียงวิหกนกพงศกร วันที่สิบแปดเมื่อวานนี้นะคะ ได้พ่อจ๋าจ้างหมอลำซิ่งมาเพื่อจะให้ความสนุกสนานกับพี่น้องไทยบ้านค้อดอนแคนบ้านข้างๆ และที่สำคัญคือเพื่อความปลดปล่อยความให้ลูกน้องในวงหมอลำเสียงวิหกได้ปลดปล่อยได้เล่นน้ำได้เล่นน้ำอย่างสนุกสนาน โดยที่ไม่ต้องกักบ่ต้องคือเต็มที่ทุกคู่ทุกคน รวมถึงทั้งสองบอสด้วยสองบอสก็เต็มที่ทุกคนเต็มที่ แต่ครั้งนี้คุณย่าขอโฟกัสในการ ในการให้เกียรติลูกสาวอย่างอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหกของพ่อจ๋า พ่อจ๋าเริ่มตั้งแต่ไปหาซื้อสระว่ายน้ำที่เป็นเป่าลมได้มาหาลูกพ่อจ๋าบ่รู้จักที่พ่อจ๋าบอกว่าพ่อจ๋าก็เลยได้โพสต์ว่าบ้านเพิ่นยากนำหาแนวอยากแนวกินแต่พ่อจ๋าหาซื้อสระน้ำที่เป่าได้ให้ลูกสาว จนป้าอ้อยได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าซื้อหม่องหันหม่องนี้อันนี้คือ คือครั้งแรกไอ้ไอ้สเต็ปแรกในการเอาใจใส่ความรู้สึกของลูกสาวแล้วน้องมิลินคนที่สิเล่นน้ำทุกคนล่ะค่ะคนในเสียงวิหกสเต็ปที่สองคือการ <coughs> ขึ้นเวทีกับลูกสาวด้วยนะคะอีหลาน้อยก็ขึ้นเวทีกับพ่อจ๋าคือจะไม่ตัวสิบ่ห่างกันโดนเด้อพี่น้องตัวจะติดกันตลอดถ้ามีกิจกรรมพ่อจ๋าจะมองหาลูกสาวทันทีเลยว่าลูกสาวต้องต้องอยู่ใกล้ๆเสมอและที่สำคัญคือพิธีรดน้ำดำหัวพิธีรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่พ่อจ๋าก็มีการแจกเงินให้ผู้เฒ่าผู้โถที่เข้ามาร่วมในงานนะคะคนที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้แจกคนละสามร้อยเลยและที่สำคัญคือให้ลูกสาวเป็นคนเป็นคนยื่นมืออ่าทำบุญคุณย่าถือว่าเป็นการทำบุญของอีหลาน้อยเลยพ่อจ๋าจะเป็นคนยื่นให้แล้วอีหลาน้อยเป็นคนคนส่งต่อบุญกุศลที่ได้อยู่กับลูกสาวอันนี้คุณย่าคิดเอาเอง คือพ่อจ๋าทำแล้วมองเห็นความ อ่า ความที่ทุกอย่างพ่อจ๋าเฮ็ดเพื่อลูกเด้ เมื่อวานนี้ดูเหมือนจะเพื่ออ๊ะอาย อ๊ะอายมีบทบาทสำคัญทุกขั้นตอนเด้พี่น้องคะ และที่สำคัญคือตอนรดน้ำดำหัว เอ่อ ปู่ไทยกับย่าหอย และผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ที่นับถือ พ่อจ๋าทำอย่างไร ลูกจ๋าทำตาม พ่อจ๋าพารดน้ำดำหัว พระสงฆ์ เอ่อ ล้างเท้าให้ปู่กับย่า อีหล่าน้อยก็เฮ็ดนำ แล้วก็พากันก้มลงกราบ ภาพนี่แหละ ภาพที่พ่อจ๋าสอนลูกจ๋าก้มลงกราบกราบย่าหอย กอด กอดปู่ไทย กราบปู่ไทย แล้วลูกสาวก็ทำตามโดยการล้างเท้าด้วยที่หัว แล้วก็ก้มกราบเลยพี่น้องคะ ลงก้มกราบเลย อันนี้เป็นเพราะแล้วก็ไปกอดพ่อจ๋า ไปกอดปู่นะ อันนี้คือเห็นแล้วอบอุ่นมาก เป็นพิธี เป็นวิธี เอ่อ สอนอีหลาน้อยไปในโต สอน แล้วก็ดูแลอีหลาน้อยก็สิเต็มที่แหละ เหมือนตกกะทงหน้าแป้งทงแป้งเลย คือจนสิได้เอาไปทอดได้พุ่นละ คือปลดปล่อยทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นทุกแผนกของหมอลำเสียงมีหกหมู่บ้านนี่คือเต็มที่เลย เล่นเต็มที่เล่นแป้งเล่นสั่งน้ำมาเป็นรถ เอาน้ำมาสแตนบายเป็นรถ แล้วก็เด็กๆลูกเต้าเล่าเหลนอีหยังสามารถเล่นได้อย่าง อย่างปลดปล่อยอย่าง อย่างม่วนซื่นโฮแซวอย่างมัน เอ่อ ชื่นมื่น เย็นฉ่ำ บ่ บ่แม่นเย็นฉ่ำแต่ร่างกายเด้อพี่น้อง ทางด้านหัวใจก็เย็นฉ่ำด้วย เห็นแล้วผู้ใดเห็นแล้ว เอ่อ บอกเป็นคำเดียวกันเลยว่า เหมือนพ่อจ๋าทำเพื่ออีหล่าเลยเมื่อวานนี้ เหมือนพ่อจ๋าประกาศ บ่ บ่ว่าแม่นเฉพาะพ่อจ๋าเด้ ทั้งสองบอสเลย มีความ มีความให้เกียรติอีหล่า มีความดูแล มีความ เอ่อ ให้ความสำคัญ เนี่ย ผู้ใดที่ อันที่เฮาที่สงสัยว่าพ่อจ๋าโน่นนี่นั่น พอเห็นเมื่อวานนี่ ทุกคนจะลืมความคิดที่ ที่น้อยใจแทนอีหล่าโน่นนี่นั่นว่าพ่อจ๋าคือปล่อยให้ไปกับผู้นั้นผู้นี้ อันนั้นคือความ ความจุดประสงค์ของพ่อจ๋าคือจะไม่สิบ่เลี้ยงลูกเป็นคุณหนู ลูกสาวจะต้องรู้จักความสมบุกสมบัน มันก็ต้องมีหิวมั่ง หิวมั่งอิ่มมาก หิวน้อย ทุกบทบาท ทุก เอ่อ ทุกความรู้สึกต้องเข้ามา มันเหมือนชีวิตปกติของคน อ่า ธรรมดาในโลกนี้ต้องมีอิ่ม มีหิว มีผจญภัยกับคนโน้นคนนี้ต้องไปกับคนนั้นคนนี้ แต่ที่ลึกๆพ่อจ๋าก็ มีหัวใจให้อีหล่าเสมอ ในหัวใจของพ่อจ๋าก็คือมีแต่มีมีมีอีหล่าน้อยเสมอ คุณย่า มองว่าเป็นสิ่งที่มองเห็นและจับต้องได้เลยว่าความละมุนความอ่อนโยน ความที่พ่อจ๋า ดุด่าพ่อจ๋าอยากให้ลูกจ๋า เป็นผู้เป็นคน <coughs> บ่อยากอวย อันนี้หมายถึง พ่อจ๋าไม่อยาก เอ่อ เป็นคุณพ่อพ่อแม่รังแกฉันพ่อจ๋าบ่อยากเป็นจังซั่นพ่อจ๋าอยากให้อยู่ที่ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีพ่อจ๋าอยากใช้คำสุภาษิตตรงนี้ ให้ ให้กับลูกเสมอเพราะว่า น้องมาอยู่แบบ แบบทันทีทันใดถ้าไปสปอยเดี๋ยวน้องจะ หลงทาง บ่อยากให้อีหลาน้อยหลงทางอยากให้อีหลาน้อยเดินตามครรลองของ ของทางเดินตามทางตามยางคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะสวัสดีค่ะ